ครับผมก็แข็งใส่เยอะนะครับตอนนี้ผมก็ใช้ skin พี่เต้นะครับ
เดี๋ยว
ก็มาเจอกันได้นะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอดีเลยอุ้ยของไม่หาย
กับ skin ชูเต้ของพี่เต้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่โรงเรียนนะครับมีเสียงรบกวนก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า คนเรามันก็ต้องมาเรียนนะครับไม่มาเรียนก็โง่เป็นไฟนะครับเราต้องมีเรียนไอ้เฮ้ยมันเข้ายังไงเพื่อน
ไม่เข้ามั่งที่อ่ะ
เดี๋ยวนะ เข้ามาแล้วนะครับ รอสักแป๊บนึงอ่ะ เฮ้ย
วันนี้
กลับก่อนปะ
กลับเลยเมื่อกี้ผมสู้กันไปแล้ว
ก็ยังไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเพราะมันมีนี่ไงครับถึงไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเลย
นี่มาตรงนี้ดิ กูจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยไปดีคนพี่คน
ใช่เดี๋ยวมันแหลกนะครับเน็ตโรงเรียนมันช้าครับ
มันใช่อยู่แล้วแหละ
แล้วเครื่องผมก็ไม่ได้เก่งการไปจากไหนครับกากเลยกับที่แล้ว เข้าอย่างเนี้ย
เข้างานละ
ผมจะเข้าตามเพื่อนไปนะครับ ระวังค้างนะ ว่างๆคนอื่นเขาก็ผมเนี่ยค้างกู
กูค้าง
กลับบ้านมาเถอะ ขอโทษกูยองตีอยู่เพื่อมึงโกง ว่ะ
ทำค้าง
ครับ ไปเลยครับ
ไปอ่ะ
ไปไม่ได้เว้ย
มึงอะไป ไปเอง
มึงก็ต้องไปก่อน
ไหวอะ ค้าง ไอ้เหี้ยค้างเลยแล้วแม่ก็สูดเลย
มาแล้ว
หนึ่งเลย
หนึ่งเลย เออเนี่ยมีน้ำอยู่
มีอะไรมั่ง
ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
ก็เอาอะไรไป เพื่อน
ก็ยังไม่พังเลย
มาเอากล่องข้าว
ปึ๊บ ชึบชึบชึบไม่มีเฮียอะไรเลยจะชึบทำเฮียอะไรวะ
มันก็เหมือนเดิมนี่วะ
เหมือนเดิมครับ เผ็ดจังเลย ไปต่อ ไอ้กบมึงไปก่อนเลย กูไปไม่ได้ไม่ใช่อะไรแล้ว กูไปได้กูไปทันแล้ว โอ้ยไวแน่มึงเนี่ยกูเปิดหยิบนมแป๊บเดียวมึงเดินไปนู่นแล้ว ไปแล้วครับเราไม่หลับอยู่แล้ว
กูอะไร ได้ง่ายมากเลยปะ
มาดิ ค้างอยู่
แต่ไม่ยังไม่ขึ้น
มันเป็นกู18นะ
มึงไปไหนวะ
ไปงู้นน่ะ ตำแหน่งกูต้อง30ฟานะ ตำแหน่งกูเยอะ มาดิ ค้างอยู่เหรอ ไม่ค้างเต็มเลยได้เท่าไหร่
11
11
คือแบบ เอาไปไหนวะ
ไม่รู้ลองดูว่ามันวิ่งออก
มันตั้งนาน
หาได้อยู่
กูไปแล้ว เฮ้ยมึงจะไปตามกูหาพ่อมึงเหรอ
กูเห็นตามอยู่แล้วอ่ะ
เหี้ย เหี้ยสัตว์เต็มเลยกูสายเยอะแล้ว ทำไมมันมีชิ้นละสองอันวะ
สามคือคิดอัน
เอาละเอา
ค้างเปล่า
โอ้โห ไปคนละร่างกันเลย ไปคนละร่าง
มาเดี๋ยวเรา
ได้ไหม
เดี๋ยวกูยังไม่จัดของ ครับ เรามาเริ่มกันเลย
เริ่ม
เดี๋ยวผมจะ มาสู้นะครับ
กูยังไม่แกะของ
ห้ามกดย่องชิปแอบนะครับไม่ดีไม่ดี
นี่
มา เอากูยิงไม่ไป เอายิงไม่ออก เอา
อะไรวะเครื่องแรกเครื่องแรก
กูค้าง
อ้าวเครื่องทำไมแรงจัง
เนี่ยมึงดูเน็ตดิ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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  อุ้ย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 อะไรอุ้ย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 
อุ้ยเดี๋ยวดิ
มันไม่ได้ปูหรอกครับ เครื่องมันแรก
มันบิน
เครื่องมันแรกอุ้ย
แลกกัน
แลกกัน
แลกกันมาเจอแล นี่นะแมงไป
แต่ว่าตรงนี้มันค้างเหรอวะ
แมงปิดแมงไหมปิดแมงไหมปิดแมงไหม เอ้ย ตายเอ้ย
เอา ลน ลน
หล่นละจ้าหล่นละจ้าหล่นละจ้า อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่อันแน่เฮ้ยกูลงมาทำไมเล่า ทำได้ลงมาทำไม
ลงมาตีหัวพ่องั้น
เกียร์เหรอครับเกียร์เหรอเกียร์เหรอเกียร์เหรอ
เกเหรอเกเหรอ
เกียร์เหรอเจ๊เกียร์เหรอเจ๊เกียร์เหรอเจ๊ ระบบเกียร์ระบบเกียร์เหรอระบบเกียร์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 ตีไม่โดนละจี
ก็บอกเกเหรอ
แอบก่อนกูรู้มันตีกูได้ เอาเครื่องเอา
เครื่องอะไรเครื่องอะไรเฮ้ยเพื่อน
กูเด้งออกเลย
เอาเอาเอา
เอา
เอา เอา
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 เอา เอา
เอา
ก็แปลว่าคลิปนี้คือการ เสมอกันนะครับ
เพราะมันเด้งออกครับก็จบแล้วนะครับ
ของกับ แบบมันเด้ง